สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างโยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าซอแซบดา channel นะครับ วันนี้ เครื่องซักผ้า LG นะครับ เทอร์โบดัมนะครับ มาด้วยอาการบอกว่าไม่มีแรงนะครับ ถังปั่นซักไม่มีแรงนะครับ ไม่มีแรงในการปั่นนะครับ เดี๋ยวช่างโยอิเล็กทรอนิกส์แก้ไขให้แล้วก็จะบอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงขอ เช็คก่อนเบื้องต้นนะครับ ว่าเครื่องทำงานปกติอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะแจ้ง ว่าจุดไหนต้องแก้ไขยังไงนะครับ เราต้องซื้ออะไร ยังไงซื้ออะไรตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงผมขอเช็คระบบเครื่องก่อนแป๊บนึงครับโอเคครับ โอเคครับเบื้องต้นเช็คเรียบร้อยระบบเครื่องทำงานปกตินะครับ ส่วน ปัญหาที่มันทำ ซักแล้วนะครับซักแล้ว ตัว ถังปั่นไม่มีแรงนะครับ ก็จะเป็นที่สายพานนะครับ สายพานตัวนี้มันน่าจะสึกแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ไอตัว V belt ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นสายพานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว V belt ที่มันเป็น ห้าร่องนะครับ ตัวนี้ นะครับห้าร่องมันก็จะมี V belt หนึ่งร่องห้าร่องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ต้องเปลี่ยนครับ มันจะ สายพานมันเสื่อม ประสิทธิภาพแล้วส่วนเบอร์เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ส่วนวิธีการเอาออกก็ง่ายทีเดียวนะครับ ก็บิดนะครับ บิดให้ขึ้น นะครับผมใช้มือเดียว นะครับ บิดออกเลยนะครับ นี่ นะครับ บิดออก เนี่ยก็หลุดแล้วครับ ก็แกะออกได้เลย นะครับ จึ๊บนี่ครับ ก็ออกได้เลย มันจะมีเบอร์มันอยู่นะครับ นี่ครับเบอร์ นะครับ เป็นของ LG นะครับ ตัวนี้ LG นะครับ นะ 5PJE 540นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สายพานร่อง V 5ร่องนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมจะปักตะกร้าให้นะครับ แล้วก็มาดูวิธีการใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูโอเคครับโอเคครับเนี่ยครับปัญหานะครับนี่ ตัวสายพานมันขาดนะครับ มันจะขาดแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะขาดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ก็เสื่อม สภาพตามอายุการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมปักตะกร้าให้ดูนะครับ ว่าเผื่อท่านใดต้องการนะครับ ไปเปลี่ยนเองเปลี่ยนไม่ยากครับตัวนี้ โอเคครับ นี่เลยครับเบอร์นะครับ นี่มา ซักมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาใส่กัน โอเคครับ โอเคครับ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนที่ใส่นะครับ พอดีไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ ถ้าเกิดเราใส่นะครับ เราคลายน็อตสองตัวนี้ ฐานมอเตอร์นะครับ ถ่ายสองตัวนี้ออกนะครับ มอเตอร์ก็จะร่วงลง แล้วก็ นี่ครับ สอดสายพานขึ้นตรงนี้ แล้วก็ใส่ มูเล่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าให้มันเข้าลงร่องตรงร่องวีตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตสองตัวนี้ก็ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องเครื่องซักผ้า LG นะครับ ไม่มีแรงปั่นนะครับ ก็มาเช็คดูตัวนี้ได้นะครับ ส่วน สายพานเดี๋ยวยังไงผมจะปักตะกร้าให้นะครับ โอเคครับ ก็จะ ทำการทดสอบนะครับ ทำการทดสอบแล้วก็ส่งงานลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ด้วยนะครับ สวัสดีครับ